Fighter ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อผลิตเครื่องบินขับไล่ที่มีขนาดเล็กและรวดเร็วแต่ยังคงความสามารถในการรบที่สูง เอฟ สิบหก เอ ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี ดับเบิลยู สองศูนย์ศูนย์ ให้แรงขับที่สามารถทำให้เครื่องบินบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้อย่างง่ายดาย หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ เอฟ สิบหก เอ คือการออกแบบแผงควบคุมในห้องนักบินที่เน้นความสะดวกสบายและประสิทธิภาพ โดยนักบินสามารถใช้งานระบบ Fly-by-Wire ซึ่งเป็นระบบควบคุมการบินด้วยสัญญาณไฟฟ้า แทนการควบคุมด้วยระบบกลไกหรือสายเคเบิลแบบเก่า ซึ่งช่วยให้เครื่องบินตอบสนองต่อคำสั่งนักบินได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ตัวเครื่องยังได้รับการออกแบบให้มีลักษณะที่เรียกว่า Relaxed Static Stability ซึ่งทำให้เครื่องบินไม่เสถียรเล็กน้อยในเชิงพลศาสตร์แต่สามารถควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยระบบ Fly-by-Wire ซึ่งส่งผลให้ เอฟ สิบหก เอ มีความคล่องแคล่วในการรบกลางอากาศมากกว่าเครื่องบินรุ่นก่อนหน้า ด้วยน้ำหนักที่เบาและกำลังขับที่สูงทำให้ เอฟ สิบหก เอ สามารถทำการพลิกหลบหลีกหรือ turn rate ได้ดีเยี่ยมเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินในยุคเดียวกัน เครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งเรดาร์แอน เอ พี จี หกสิบหก ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายในระยะไกลและทำงานร่วมกับระบบอาวุธหลายประเภท ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศ เอ็ม เก้า Sidewinder และ เอ็ม เจ็ด Sparrow รวมถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ หรือระบบ จี พี เอส เช่น จี บี ยู สิบ และ เจ ดี เอ เอ็ม นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งปืนกลอากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ได้อีกด้วยซึ่งทำให้ เอฟ สิบหก เอ เป็นเครื่องบินที่สามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ตั้งแต่การรบกลางอากาศ Air Superiority ไปจนถึงการโจมตีภาคพื้นดิน Ground Attack การออกแบบของ เอฟ สิบหก เอ มีความโดดเด่นด้วยโครงสร้างที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพสูง ปีกลักษณะ delta wing ขนาดเล็กติดตั้งต่ำผสมผสานกับลำตัวเพรียวและคออกพิษแบบ canopy ฟองสบู่ที่ให้มุมมองรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาแก่นักบินช่วยเพิ่มความได้เปรียบในการต่อสู้อากาศระยะประชิด cockpit ที่ยกสูงจากลำตัวเพื่อเพิ่มทัศนวิสัย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบที่ทำให้ เอฟ สิบหก เอ ได้รับความนิยมในการผลิตและประจำการในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย กองทัพอากาศไทยเริ่มรับมอบ เอฟ สิบหก เอ ในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยเริ่มต้นจากโครงการพีซนเรศวรซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกา เพื่อจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้มาเสริมเขี้ยวเล็บในการป้องกันประเทศ โดยกองบินที่ หนึ่ง และกองบินที่ สี่ เป็น สอง ในหน่วยหลักที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจด้วย เอฟ สิบหก เอ ในช่วงแรกเครื่องบินที่ประเทศไทยได้รับเป็นรุ่น A B โดย A เป็นที่นั่งเดี่ยวและ B เป็นรุ่นฝึกบินแบบ สอง ที่นั่งซึ่งสามารถใช้งานในภารกิจจริงได้เช่นกัน เอฟ สิบหก เอ ได้เข้ามาแทนที่เครื่องบินขับไล่แบบเก่าของไทย เช่น เอฟ ห้า เอ บี และ เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ ซึ่งแม้จะมีสมรรถนะในระดับหนึ่งแต่ไม่สามารถเทียบเคียงกับ เอฟ สิบหก ได้ในด้านของอิเล็กทรอนิกส์ระบบควบคุมอาวุธและขีดความสามารถในการต่อสู้ในยุคใหม่ ด้วยระบบอาวุธและเรดาร์ที่ทันสมัย รวมถึงการอัปเกรดซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์อย่างต่อเนื่องทำให้ เอฟ สิบหก เอ ของไทยยังคงมีศักยภาพในการใช้งานแม้เวลาจะผ่านมากว่า สามสิบ ปี แม้ว่าปัจจุบัน F สิบหก เอ อาจไม่ได้เป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เช่น เอฟ สามสิบห้า หรือ แจส สามสิบเก้า กริเพนแต่เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในหลายประเทศ รวมถึงไทยซึ่งยังคงใช้ F สิบหก เอ ในภารกิจลาดตระเวนทางอากาศการฝึกซ้อมกับพันธมิตรและการป้องกันน่านฟ้า F สิบหก เอ มีความสามารถในการปฏิบัติการทั้งกลางวันและกลางคืน และสามารถทำการโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง โดยเฉพาะเมื่อได้รับการติดตั้งระบบนำทางใหม่